อย่ามาใส่หน้าพี่นะ
สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีนะครับพี่ขอบคุณมากนะครับที่มาวันนี้นะครับ
แล้วก็จริงแล้วบัตรก็ขายแล้ว แต่ว่า ให้ดูความพร้อมของเรา
เซ็ตหรอก
อันนี้เป็นซ้อมเพราะว่าเวลาเราซ้อมจริงๆแล้วเราต้อง
ใช้ไมค์
ไม่งั้นเราเขิน นิดนึง จะไม่รู้ว่าเป็นนักร้อง
วันนี้มี
ร้องให้ดังๆ
คนซ้อมเรานะครับ พี่ปองและคุณแหม่มครับผม
เดี๋ยวเช็คคีย์ก่อนนะ เช็คคีย์ก่อน
มือห้องไง
เขินเป็นเครื่อง มีน้ำปะเข้าเลยเขิน
เปิดไมค์เปิดไมค์
กระเป๋าที่อยู่ไหน
เตรียมตัวดูนะครับเตรียมตัวดูนะครับ
มันต้องกินเสียงไมค์
ไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้
ไปในท้องฟ้า มีไกลจนลับสายตา ใจเป็นของฉันเลย เพราะฝัน
โลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพงไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆและไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป
ชีวิต ต่างเดินคนละทาง ต่างคนมีความหวัง ต่างยังต้องทำตามหัวใจ
เดินอยู่บนถนน อาจเจอผู้คนมากมาย เส้นทางอาจรอจุดหมายหรืออาจหลงทางหาไม่เจอ
ท้องฟ้า เคยเห็นว่าไกลแสนไกล ก็กลับ หายเป็นจุดหมายปลายทางที่รอเมื่อเธอนั้นได้เดินเข้ามา เหมือนคนละทาง แต่สุดท้ายได้มาบรรจบ ที่จุดนัดพบที่เราตามหามาเนิ่นนาน สร้างเธอและฉันเป็นคำว่าเรา ขอบคุณที่ทำให้วันนี้คนคนนี้โชคดีแค่ไหนที่ฉันได้มีเธอ เหมือนคนละทาง แต่สุดท้ายได้มาบรรจบ ที่จุดนัดพบที่เราตามหา ขอบคุณเส้นทางนั้น ที่ทำให้เราพบกัน ขอบคุณเส้นทางนั้น ที่ทำให้เราพบกัน ขอบคุณเส้นทางนั้น ที่ทำให้เราพบกัน ขอบคุณเส้นทางนั้น ที่ทำให้เราพบ กัน
เบาไหมเสียงได้ยินไหมฮะ แรกๆเบาใช่ไหม โอเคนะ หรือจะอีกสักรอบหรือยังไงดี เอาอีกรอบหนึ่งได้ไหมเปลี่ยนมุมเลย ขอเช็คหน้าหน่อยนะครับ ครับเป็นยังไงบ้าง
เด็กสองจะเป็นกล้องโดรนนะ
ใช่ ภาพกว้างนะฮะ
ไม่อะไรไลฟ์อ่ะ
เชิญครับพี่มาพอดี ได้รอบ
ซับหน้าหน่อย
ไปที่เดี๋ยวเขาของเขาเอง
ไม่แบบว่าเป็นคนร่าเริง ชอบ
ช่วงแรกๆ เสียงดังหน่อยได้ป่ะอีเพลงเราอ่ะ
ไม่ได้มันต่ำ
มันต้องมีไมค์คือมันคีย์ต่ำไง
ลดเป็นโน
ลดเปียโนให้หน่อยได้ป่ะ
ไม่งั้นหนูร้องติดหมดเลยนะ
เบาเลยไม่เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ประมาณนี้ได้ไหมลูก
เบาเปียโนดังกว่าพี่บอมสั่งเบาเปียโนลงหน่อย ขอบคุณฮะ ถามพี่บอมพี่บอมแล้วกันน่ะชื่อแมวของเราอ่ะ
ตีกันสิครับ
หนูเดินได้เลยนะรอบนี้วนได้หมดอุ้ยแล้วกระจายมาไหม เอาเลยค่ะเลย
มาเทคสองครับ
ใครมีคนมาเพิ่มไหม ใครนะ เดี๋ยวแป๊บนึงอ้าวเราเดี๋ยวแป๊บนึงรอ
ได้ครับ
เดี๋ยวเสียชื่องานเดี๋ยว
ไซส์ S
ไซส์ S ค่ะเสื้อไซส์ S เท่านั้นเองค่ะแก้มใส่ได้ค่ะใส่ได้ค่ะ
ราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่คะ
250 250 250 วันไหน
หรือว่า300ไม่รู้อ่ะ350ไม่ใช่เหรอ
ครับผม ไม่ได้อ้วนนะครับ อาจจะไม่ผอมครับแต่หอมและชื่นใจครับ
ไม่หอม
ตัวใช่ครับ
หอมตรงไหนอ่ะ
ฮะอาจจะกระแลตอนนี้เลยเปรี้ยวเลยครับ เต้นมาด้วย
คนยังไงครับ
ผมยาวแล้ว
ผมใช่ไหม
ผมยาวมาก ผมไม่ยาว
นี่จะรับปริญญาเหรอ
พฤศจิกา
อ๋อถ่ายรูปไม่นาน
ถ่ายรูปไปก่อน ถ่ายคู่
ที่หัวเลยนะ
ไม่ หัวเล็กมันเป็นไทยเล็กกว่า นั่งผ่านการตัดต่อ
มาเอาเลย อ่ะโอเคเอาเลยมา
พี่พี่อยากสนุกปรบมือตามได้เต้นได้นะคะ
ครับผม เดี๋ยวกล้องสั่นนะ
ต้องขยับได้ เต้นด้วย
เอาเลยครับผม
ฉันขยับกล้อง
ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมครับผมเซ็นจากเราสิบล้านไปกันเลยมา
Here we go, here we go, here we go. ไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้
บินไปในท้องนภาให้ไกลจนลับสายตา
เธอไปบนทางที่เราต้องการ
มีใจเป็นล้นเชื้อเพลิงเพื่อเอาความฝันไปเติม
โลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพงไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆและไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไปโอ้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  โอ้โอ้โอ้ Here we go, here we go, here we go. ไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ Here we go, here we go, here we go. ไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้
ต่างคนต่างมีชีวิต ต่างเดินมันคนละทาง ต่างคนยังมีความหวัง ต่างยังต้องทำตามหัวใจ
อาจเดินอยู่บนถนน อาจเจอผู้คนมากมาย เส้นทางอาจโรยดอกไม้หรืออาจหลงทางหาไม่เจอ
ขอบฟ้า เคยเห็นว่าไกลแสนไกล ก็กลับ หายเป็นจุดหมายปลายทางที่มองเมื่อเธอนั้นได้เดินเข้ามา มีคนละทาง แต่สุดท้ายได้มาบรรจบ ที่จุดนัดพบที่เราตามหามาเนิ่นนาน สร้างเธอและฉันเป็นคำว่าเรา ขอบคุณที่ทำให้วันนี้คนคนนี้โชคดีแค่ไหน ที่ฉันได้มีเธอ เหมือนคนละทาง แต่สุดท้ายได้มาบรรจบ ที่จุดนั้นพบที่เราตามหา ฉันเธอและฉันเป็นคนเรา ขอบคุณที่ทำให้วันนี้คนคนนี้โชคดีแค่ไหน ฉันได้มีเธอ ได้มีเธอ และเธอ แต่สุดท้าย ทางเรา ขอบคุณเส้นทางนั้น ที่ทำให้เราพบกัน ข อบคุณเส้นทางนั้น ที่ทำให้เราพบกัน ขอบคุณเส้นทางนั้น ที่ทำให้เราพบกันขอบคุณเส้นทางนั้น ที่ทำให้เราพบ กัน
มา สัมภาษณ์เลยนะครับ กำลัง
390ตัวละ390น้ำมันแพง
ลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพง
และไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป
ไม่มีกำแพง
อ่ะมาไปเข้าไปตรงนั้นเลย
โอเคครับ
มาครับทุกคน ตามสายมาให้หน่อย
ไม่ได้ไม่ได้เพราะสายไป
แจ็คขาลองสายครับ
แสงหน้า คือให้ตาดำมา ใช่ปะ
แสงตก พูดตรงนิดนึงครับ เอาไปให้แก้หน่อยสิ
เอาอะไร
เอาช่องวันเอาไปอยู่ไหนมาเร็วหน่อย
กระเป๋า ไฟกระเป๋าอยู่นู่นไง
อันนี้ไป
มากจริงๆค่ะ
ครับ
เป็นเมตตา
น่ารักมากจริงๆ
ขอบคุณไฟดวงนั้น
ที่
เราเห็นกัน
ขอบคุณไฟดวงนั้น
ประมาณที่4 20 วัน
ขายหมดแล้ว
ก็คือเตรียมความพร้อมว่าเราจะมาแล้วนะอะไร
แต่ว่าลองเข้าไปดูได้เผื่อมันหลุด
จริงเหรอ
บัตร
มันก็จะมีนิดหน่อยอ่ะมันแบบข้างๆแล้ว
4 ใบ
ใบ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่บอกนะ
เราพร้อมแล้ว I'm ready.
โอเค
ใครพูดส่งไปคนนั้นนะครับ
โอเคครับไปนะครับ
ครับผม
วันนี้มารวมตัวกันซ้อม
ใช่ครับวันนี้ก็มารวมตัวซ้อมคอนเสิร์ตสี่โพธิ์ดำครับผมก็ ถามว่าตอนนี้บัตรขายหมดแล้วแต่ว่าวันนี้มาอัปเดตความคืบหน้าของพวกเราก็ตอนนี้ก็คือประมาณ 80-90% แล้วจริงๆเราพร้อมคอนเสิร์ตมากครับแต่ว่าก็เหลือแบบรายละเอียดนิดหน่อย
ใช่ครับ
ต้องมาตบขอบให้สวยงามแล้วก็เข้าที่ให้คนดูได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราตั้งใจทำมากในคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ
ใช่ครับ
ตีมันทำไมดำปิ๊ดปีอ่ะ
มันเข้มข้นไงครับ
มันเป็นกิมมิค
มันมาจากคำว่า black magic นะครับ black magic มันคือแบบมนต์ดำอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะเสกความสนุกแล้วก็ความหลากหลายของโชว์ทุกอย่างอยู่ในคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วมันก็คำว่า black magic เองมันก็มีคำมันเป็นสีดำด้วยความมืดๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันเข้ากับความ
คือปกติเราสีโพธิ์ดำเฉยๆไงคอนเสิร์ต3 ปีที่แล้วแต่ว่าครั้งนี้มันเข้มข้นมันเลยปิ๊ดปีขึ้นไปอีกก็เลยให้คนได้รู้ว่า
เข้มขึ้นอีก
ครับปิ๊ดปียังไงเดี๋ยวมาดูกัน
ความเข้มข้นบนเวทีจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มแน่นอน
แน่นอนครับ
บางเพลงนี่คือเราแบบ ให้เราทำกันได้ยังไง
อันนี้คนดูคนจะพูด
ก็ใช่
แต่มันยากจริงๆนะ
ไม่ตัวเราเองเราคิดว่าทำได้เหรออันนี้ตอนแรกเราก็กังวลแต่พอทำแล้วแบบเฮ้ย
มันได้
ก็ต้องลองดู
คือเราพยายามคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้นะตอนนี้ให้ทุกคนได้ดูกันว่า3 ปีที่ผ่านมาเราเติบโตกันยังไงบ้างแต่ละคนเรามีพัฒนาการยังไงบ้างครับจากคอนเสิร์ตครั้งแรกที่ผ่านไป
อย่างโชว์ของสี่โพธิ์ดำมันมีทั้งละครทั้งร้องอะไรเงี้ย
ครับ
ดูละครแหละว่าจะหาแบบไหน
แน่นอนครับ
แน่นอนละคร
เป็น signature ของเราตั้งแต่แรกที่มีสี่โพธิ์ดำการละครนะแล้วก็คราวนี้ก็ยังคงความเข้มข้นแล้วก็รูปแบบก็คงจะมีอะไรที่ให้ทุกคนได้ตื่นตาตื่นใจมากขึ้นนะครับ
แขกรับเชิญล่ะคะเพราะว่าตอนเป็นรายการมีแขกรับเชิญเยอะมากเลย
พอเป็นคอนเสิร์ตเราก็เลยว่า
ไม่มี
เขาบอกว่าไม่มีก่อน ไว้ก่อน
เอาไว้ ทีมงานทำปากเนี้ยปาก
อุบไว้ก่อนดีกว่า
ทั้งเขาทั้งเราด้วยเรา
ต่างคนต่างไม่รู้กัน
ใช่ครับ
แต่มีเนาะเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รอดูครับ
เซอร์ไพรส์น่าจะมี
ครับ เซอร์ไพรส์แน่นอนสำหรับแขกรับเชิญ
ใช่ครับ
ตั้มแต่งหญิงเหมือนเดิมไหมคะ
ฮะ
โอ้ยตั้มนี่ signature
ทุกวันนี้แต่งหญิงไม่เคยเหมือนเดิมเลยครับมีแต่มากขึ้น
นี่แต่งเพิ่มขึ้น
ครับก็ต้องรอดูว่าในครั้งนี้จะแต่งหญิงอีกไหมหรือว่าจะมาเป็นเล่นเป็นพระเอกบ้าง
สามรอบเหมือนกันไหมคะแบบบางทีคนก็แบบจองมาสามรอบเลย
อ๋อเราเต็มที่ทั้งสามรอบแน่นอนค่ะแล้วก็คือ
ครับ
ทุกโชว์เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันใส่ใจรายละเอียดมากจริงๆคือแต่ละ
ใช่
คือคนที่คาดหวังมาดูคอนเสิร์ตที่ดีๆเนี่ยนะผมว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่คุณจะผิดหวัง
เฮ้ย
คุณจะได้สมใจหมาย
สมใจ
ครับเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่เราคือมันมีทุกแนวจริงๆทั้งแนวร้องแนว พูดไปก่อนดีกว่า คือมันมีทุกแนวจริง
มันเรื่องเพลงเรื่องโชว์อะไรอย่างเงี้ยเราเต็มที่
อย่าง
ประชุมกัน
ก็เรายังคงคอนเซ็ปต์แหละร้องเล่นเต้นหาของเราก็ยังมีอยู่แน่นอน
อย่างในรายการมันมีโชว์มาหลากหลายรูปแบบแล้ว ของเรานี่จะพอมีคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยมันจะมีอะไรเป็นพิเศษ
นี่แหละโชว์สำคัญเลยใช่
เพราะว่าเราทำมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นครั้งนี้มันก็ต้องมีอะไรที่ทำแบบนั้นนะพี่
ไม่ได้
ต้องมีอะไรใหม่ๆ
ไม่แตกต่าง
อันนี้เป็นสิ่งที่ยากที่สุดตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มคิดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาว่าจะทำไงให้คนดูเขาได้เห็นสิ่งต่างๆจากทั้งในรายการนะครับที่เรา on air ทุกอาทิตย์แล้วก็ทั้งในคอนเสิร์ตครั้งแรกที่ผ่านไป3 ปีแล้วก็อันนี้คือสิ่งที่ยากแล้วก็คือทุกคนตั้งใจมากครับทั้งเราสี่คนแล้วก็ทีมงานทุกคนก็ร่วมกันประชุมแล้วก็พยายามเลือกเฟ้นสิ่งที่คิดว่าคนจะ ตื่นตาตื่นใจในครั้ง
ใช่แล้วก็ยังไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ครับเราจึงเจาะธีมไปให้เป็น
ใช่
Black Magic ด้วย
มีการร่ายมนต์มีการให้ทุกคนได้รู้ว่า ความมี magic ของแต่ละ part แต่ละเพลงนั้นมีอะไรบ้าง
ตอนนี้ช่วงเวลาที่เหลือซ้อมกันหนักแค่ไหนคะ
ทุกวัน
ทุกวันครับ
เช้า
ทั้งวันทุกวันนะครับ
วัน
แล้วเราไม่ได้ซ้อมแค่คอนเสิร์ตเดียวด้วยเราก็ซ้อมกันของรายการด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเต็มที่กับทุกงานด้วย
ครับผม
ครับ
ความพร้อม
ความพร้อมก็นี่ก็ต้องป่วยไปนะต้องป่วยไปแล้วก็
เรื่องป่วยไม่ต้องกังวลครับเราเป็นกันไปแล้วเรียบร้อยครับ
แบ่งคนละวันสองวันครับ
ตอนนี้ความพร้อมประมาณ 80-90% เนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเรือ
ที่เหลือไปประกอบกับ production ซ้อมเวทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือเรื่องเพลงเรื่อง โชว์ต่างๆเนี่ยเราเตรียมตัวไว้เรียบร้อยแล้ว
โดมเต้นไหวไหมคะเรื่องสุขภาพ
เรื่องเต้นโดมนี่ไม่ต้องห่วง
ไหวแล้วครับ
มองหน้าครับ เขาสายเต้นอยู่แล้วครับโดมนะ
ไหวไหวทำได้
ในสี่โพธิ์ดำแกยังล้มลุกคลุกคลานได้สบาย เพราะงั้นคอนเสิร์ตเขาสบายแน่
ครับผม
แฟนๆรอขนาดไหนคะ เพราะว่าแบบเหมือนเราเลื่อนมาแล้วรอบ
อ๋อใช่
รอคอยเนาะรอคอยผมเชื่อว่าจริงๆไม่ใช่แค่รอคอยตั้งแต่ที่เราเริ่มคอนเสิร์ตมาจริงรอคอยตั้งแต่ช่วง3ปีแล้ว
ใช่
ที่ทุกคนบอกว่าเมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตครั้งที่2อีกสี่โพธิ์ดำก็มีแล้วครับผม25-26 กุมภาพันธ์นี้นะครับก็ ใครมีบัตรแล้วก็ไปเจอกันแล้วก็เตรียมความพร้อมนะไปสนุกสนานไปร่วมกันร้องเพลงไปเต้นด้วยกันที่คอนเสิร์ตครับ
ครับ
GMM Live
GMM Live ชั้น 8ครับ
บอกว่าความฮอตนี่คือแบบจะ go inter ไปอเมริกาเลยค่ะไปทำอะไร
อันนี้เรา
เป็นงานที่จริงๆแล้วทาง พี่ๆที่อเมริกาเขา ติดต่อมาก่อนหน้านี้ด้วย
ตั้งแต่
ใช่ตั้งแต่ครั้งปีที่แล้วค่ะแล้วปีนี้ก็คือพร้อมแล้ว แล้วก็มีนาปลายมีนาก็จะเดินทางไปค่ะเล่นก็น่าจะเป็นช่วงต้นเมษา
ไปกี่รัฐ
ไปสาม
สามรัฐไปที่ไหนบ้างคะ
ดัลลัส LA ชิคาโกครับ
<laughs>
ทุกคนตกใจกับการพูด
นี่เป็นการบ้าน
อีกทีนึงอีกทีนึงนี้รัฐอะไรนะ
ไปที่ดัลลัส LA ชิคาโก
ไปถึงจะพูดกับเขาว่า
Thank you
ไปกี่วันคะไปนานไหมเอ่ย
ประมาณ2 อาทิตย์ครับ2 อาทิตย์ครับ
ตื่นเต้นไหมคะจะได้ go inter ไปโชว์ให้คนไทยที่นู่นได้ดูฝรั่ง
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก
ครับแล้วก็ทราบว่ามีคนไทยที่ดูละครแล้วก็มีชาวต่างชาติที่เป็นแฟนคลับสี่โพธิ์ดำก็รอเยอะมากๆเหมือนกันก็เดี๋ยวจะโชว์เตรียมโชว์พิเศษมาฝากทุกคนนะครับ
ถูกต้องครับ
ค่ะดีใจไหมคะประสบความสำเร็จขนาดนี้ทั้งไทยและเทศ
ดีใจ
ใจครับ
มาก
ขอบคุณแฟนๆครับสี่โพธิ์ดำทั่วโลกฮะที่
คือจริงๆแล้วเรารู้สึกแค่ว่าเรารู้สึกมันเป็น อีกก้าวหนึ่งแต่ไม่ถึงกับขนาด
สำเร็จแล้ว
เรายังต้องพัฒนาตัวเองต่อไปอะค่ะ
ค่ะก็ฝากแฟนๆไหมคะขอบคุณแฟนๆที่อุดหนุนมา
ก็
ขอบคุณมากๆครับผมที่ติดตามพวกเราแล้วก็ชื่นชอบพวกเรานะก็พวกเราก็สัญญาว่าจะตั้งใจทำงานแล้วก็พัฒนาผลงานของเราให้ดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็
ไปเจอคอนเสิร์ตนะครับผม
เจอกันคอนเสิร์ตนะคะ
สามรอบครับผม
ครับ 25 26 กุมภาพันธ์นี้นะครับ
หรือว่า
ผมที่เมืองไทย GMM Live House ชั้น8ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ใครซื้อบัตรไม่ทันนะคะ ดูรายการสีโพธิ์ดำการละครก็ได้ค่ะ
ครับทุกวันจันทร์นะฮะ 1 ทุ่ม 45ทางช่องวัน
ค่ะ
อะไรลูกก่อนแล้วเดี๋ยวการเดียว
อ๋อ sorry ขอโทษนะคะ
มันมีช่องเก้าอย่างนี้ไงเขาไม่ค่อยเอา เอารักอยู่เหรอ
ตัดออกชัวร์
ครับ ครับพี่ชูครับ